สวัสดีได้จ้าเออ Tutaphafan จ้าพบกันอีกแล้วค่ะ มาค่ะพบกันกับเอยกะ พากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า หรือว่าภาษาญอบ้านเอยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำก็ไอ้ตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มาค่ะบ่ได้พาฮ้องดอกค่ะ พากันนั่งกัน นั่งกินซื่อๆเนาะนั่งดื่ม นั่งดื่มนั่งกินอัน เบิ่งอันบรรยากาศนอกสวนนี่ค่ะ อากาศพันหนาวเลยค่ะมื้อนี้อากาศเย็น อากาศเย็นแต่ว่ามันก็มีแดดออกแดดน้อยนึงแดดก็พุดๆโผล่ๆดอก ก็เลยนั่งเบิ่งนกบินนั่น เนี่ยค่ะข้างบ้านเพิ่นเลี้ยงนกอัน เพิ่นเลี้ยงนกไว้มันก็เลยบิน ก็จักนกกันธรรมชาติจักนกเลี้ยงเนาะค่ะแต่ว่านกเลี้ยงมันก็บินไปอันเข้าอันกรงพันพูดอีกสองสามเหือนทางพี่ค่ะทางขวาพี่ ก็เลยก็เลยเบิ่งอันเพิ่นบินอัน บินไปบินมาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะมากินกาแฟดำกับเอยคุยกันไปน้ำค่ะ คุยกันไปน้ำเนาะค่ะเนาะเบิ่งอันธรรมชาติทั่วไปรอบตัว เอ้ยน่ะเว้าเรื่องเต๋อฝังเมื่อวานนี้มีข่าวค่ะอยู่นำอัน ข่าวอันทางทีวีโทรทัศน์ นายกเพิ่นก็ออกมาแถลงข่าวเนาะแถลงข่าวว่าอัน เกี่ยวกับอัน โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเอ้ยเพิ่นนั้น ร้านค้าโรงเรียนเนาะค่ะเนาะเพิ่นปิดเนาะมีแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้วก็ ก็บ่เยอะค่ะเนาะอันซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เปิดแต่ว่าอัน ที่ว่าสถานที่เริงรมย์และร้านอาหารรีสอร์ทมื้อนี้ก็ คาเฟ่นี่เพิ่นก็ปิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นปิดมันก็บ่ได้มีอันบ่ได้มีเปิด ร้านขายเสื้อผ้าก็ปิดค่ะทางอันทางเฮือนเอยนี่บ่ได้เปิดเลย จนทีแรกเพิ่นว่าฮอดวันที่สิบเก้าอันมกราเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยมาแถลงข่าวต่อว่าอัน ต้องปิดไปอีกสามอาทิตย์ค่ะ มันก็เป็นประมาณวันที่เก้ากุมภาพันธ์พู้นแหละค่ะ เพิ่นจึงเพิ่นจึงอันแถลงข่าวใหม่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดสิเหลอเพราะว่าอันประชากรก็ที่ว่าติดเชื้อนี่ก็น้อยลงอยู่ทางนี้ค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามันยังบ่ได้ถึง limit ที่เพิ่นบอกว่ามันเป็นอันมันปลอดภัยเสียค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ มันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยอันแถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็ปิดไปอีกสามอาทิตย์ก็ พวกร้านค้าร้านแต่เพิ่นก็บ่พอเจอเนาะค่ะเนาะก็บ่ติหรอกค่ะมันเป็นการทำมาหากินเนาะเอ้ยว่าเนาะแต่เฮาก็ก็ต้องแต่ก็ต้องทำตามกฎเพิ่นเพราะว่าไปเปิดก็บ่ได้ค่ะเพิ่นสิปรับ แต่ว่าร้านที่ปิดนี่เพิ่นก็มีอันเพิ่นก็มีเงินเฮอเด้อค่ะ ที่ที่เพิ่นเล่าให้ฟังที่เห็นนำข่าวหั้นเพิ่นก็มีเงินกองทุนเงินเฮอเฮออันช่วงเวลาที่มันปิดใช่ไหมคะร้านปิดก็ต้องมีการจ่ายค่าร้านค่าแต่เนาะค่าเช่าเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่นำศูนย์การค้าก็ได้ ทางรัฐบาลนั่นก็ช่วยค่ะช่วยพยุงว่าหั่นเถาะแต่ว่าถ้ามันถ้ามันเหิงไปเอ้ยก็ว่ามันก็ยากอยู่เดะล่ะเพราะคนมันก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะเนาะแต่ก็ท่าเบิ่งว่าอันอันเลยวันที่เก้ากุมภาไปแล้วเพิ่นสิว่าสิเหลอเพิ่นก็เพิ่นก็แถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็เยอะค่ะก็เอ้ยก็นั่งฟังนำก็เลยบอกโอ้มันก็ที่จริงแล้วมันก็คือเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เลื่อนเวลาออกไปเนาะก็บ่ติดอกค่ะ ทางบ้านเราก็เป็นเนาะโทรหาอันอ้ายหาเอยอันเอยตุ๊กตาเพิ่นก็ใช้ว่าไปมาก็ระวังเพิ่นก็บ่ได้ไปซี้ซั้วต้องมีเบอร์อันอนุญาตเพิ่นบอกท่านน่ะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ มันก็เลยเป็นการยุ่งยากเอ้ยว่าหั่นทางนี้เพิ่นก็บอกว่าไป holiday ก็อย่าเพิ่ง book เด้อเพิ่นบ่เฮอเพิ่นบ่เฮอจองตั๋วเพิ่นก็บอกเลยเด้อค่ะ เพราะว่าพู้นจนทุกอย่างน่ะปลอดภัยเพราะว่ามันก็ยังเอ้ยว่ามันสิอีกหลายเดือนอยู่ ความรู้สึกของเอ้ยค่ะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าข่าวทางบ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสิเหลืออันกฎหมายเพิ่นอันการอันปกครองประชาชนอยู่ทางนี้นะคะเพิ่นก็เอ้ยก็เล่าให้ฟังก็ปังกินกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะแบบสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันนี่บ่จ้า เอาวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเท่านั้นบ่ค่ะนะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า